วิ่งแล้วนะคะวิ่งแล้วนะคะ สวัสดีค่ะสวัสดียามเช้าๆนะคะสวัสดี FC ทุกท่านนะคะ พบกับเราช่องPlaiMam Channel ค่ะ บรรยากาศยามเช้าๆนะคะ ตอนนี้ประตูของเราก็เปิดแล้วนะคะ มาดูตุตะกัน โอ้ก่อนเลยนะคะก่อนมาเลยมาเลย
แต่กล้วยสุกอยู่แล้วกล้วยสุก
ไปแล้ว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 วิ่งแล้ววิ่งแล้ววิ่งตามพ่อแล้วนะคะ
เฮ้ยทำอะไรอยู่นี่ เนี่ย บุญ นี่มา บุญเนี่ย บุญ นี่ เอากล้วยกินมาเนี่ยกล้วยนะ บุญนี่
โอ้ดูตุตะนะคะแม่แม่จ๋า สุดยอดเลยนะคะ
มือฮะ โอ้ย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  โอ้ย บังแม่เลยเนี่ยนะ บุญบุญ
นี่นะคะป้อนกล้วยก่อนนะคะ อาหารเช้า โอ้
จาม
นี่โอ้
จ่าตุ้ม
คายออก
จ่ามือเลยคายแล้วอีอยากดูปืน เอามา อะไรอย่างนี้ เอามารีบอะไรยังอยู่ รีบไปไหน
รีบเล่นรีบเล่นรีบวิ่งนะคะรีบวิ่ง
นี่ดูกินแบบรีบ อยากวิ่งอยากวิ่ง คุณฮะเฮ้ยมันกินอะไรเล่นเข่งอะไรเขา มันเป็นเข่งอะไรเขาตรงนี้ก็ไม่ได้เจ็บดูดิ
มาให้เล่นมาให้เล่น ไปทางโน้นลูกไปทางโน้นไปทางโน้นลูกไปทางโน้น
บุญมานี่ ก็ใจเย็นๆล่ะจะอะไรแต่เช้าเก้สาวน้อย
เพราะไม่ตรงอ่ะต้องมีกลาง
อะไร เอา บุญเอาบุญ
มาเลยมาเลย
บุญ เดี๋ยว วิ่ง โอ้ยบุญใจเย็นบุญ ใจเย็นบุญ บุญใจเย็นบุญ หน้าตีอ่ะหน้าตีเด็กคนนี้อ่ะ บุญนี่บุญ ให้ไม่เหมยกินหมดเด้อนี่ บุญ บุญ บุญมานี่ อ่ะ บุญ
กินอาหารกันลูกเดี๋ยวค่อยไปเล่น
เล่นอย่างเดียวเลยดูสิทำหล่นอย่างนี้
นี่
บุญมานี่
ไปโน้นลูกไปโน้นลูกพอกินอาหารก่อนลูกแล้ว กินกล้วยก่อน เนี่ยเตะไก่ด้วยนะคะแม่จ๋า หนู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 นี่ <laughs> เฮ้ยบุญกิน
บุญ
หนูวิ่งแล้วนะคะวิ่งแล้ววิ่งแล้ววิ่งแล้ว ไล่ไก่ไล่ไก่ ไก่เยอะมากเลย เนี่ยนะคะบรรยากาศยามเช้าๆนะคะ พาน้องตุตะใบบุญออก เดินเล่นนะคะสุดบรรยากาศยามเช้าๆ
บุญนี่ กิน อาปากเอา
จ้า สวัสดีจ้าสวยๆโอ้จ้ากินอย่างเดียวเลยลูกสาวเรานะคะ
ทำอะไรนี่ ฮะ ดูสิ ดูสิ อะไรอยู่นี่อะไรมีอะไรมีอะไร นี่
สวัสดีจ้าก่อนสวัสดีจ้า
ทำอะไรนี่ไม่รู้ค่อยๆเขาทำอะไรรีบไปไหนจะรีบไปไหน ฮะ
จ้าจ้าก่อนสวยๆลูกสวยๆ
ตาสวย
จ้าสวย
ตาสวย ตาอะไร มันโป๊ะเลยดิ คนนี้นี่
เดี๋ยวเก็บรูปก่อนนะคะสวัสดีจ้าก่อน อ๋อดูมีสายตา
แต่ตาผู้ไม่ยอมแพ้พอมวยไปเอาแปลงมาวิ่งไปเอาแปลงมาไปเชียร์
เดี๋ยว
ไป
เล่นอยู่ไหนอยู่ห้องน้ำ
วิ่งเลยวิ่งเลย
อ้าว ระวังมันนี่นะ
ไม่ไปหรอกไม่ไป มือถอยมือถอย มือถอย มามามา มา มา มามา
ไปแล้วนะคะพาเดินออกกำลังกายยามเช้าๆนะคะ
มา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 นี่เลยบุญบุญบุญ
พอไปแล้วพอไปแล้วเร็วๆ
เอาเฮียมา
โอ้ดูตุตะของเรา จะไปด้วยอยากจะเล่นด้วยนะคะ นะคะพาเดิน เที่ยวกันนะคะ ยามเช้าๆ สุดบรรยากาศสดชื่นนะคะแม่ๆจ๋า ไปแล้วลูกไปพาอาบน้ำก่อน นี่พี่ขาวโอ้พี่ขาว
บดวิ่ง
อ้าว อยู่ถึง โอ้เล่นอ่ะ เอาน้ำมาเป่าใส่แม่มวยด้วยนะคะ ไปทำนั้นไปทำอาบน้ำก่อนนะอาบน้ำก่อน อาบน้ำก่อนอาบน้ำก่อน อาบน้ำก่อน
ดีมามามา มา มา มามามา มา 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 เฮ้ยมา
นี่นะคะอาบน้ำเล่นน้ำกันแล้วนะคะจะได้สดชื่นนะคะอาบน้ำยามเช้าเช้า
มามา
โอ้โอ้ถังโอ้ถังโอ้ถังโอ้ ถังถัง มาดูดูดูเด็กดื้อเด็กดื้อเล่นน้ำเล่นน้ำสุดยอดเลยนะคะ
มามา มา มา มา
อาบน้ำก็จะอยู่ประมาณนี้นะคะเด็กจอมซนของเรา ดูนะคะพ่อกำลังขัดโอ้ยมีเตะขาหลังด้วยนะคะ <laughs> สนุกซะเหลือเกินนะคะ ไม่อยู่นิ่งเลย นี่นะคะแม่ลูกก็จะอยู่ประมาณนี้นะคะแม่คะอาบน้ำให้นะคะอาบน้ำยามเช้า
มาเฮ้ย มาเกี่ยวนะ
ตุตะหลุดตุตะนะคะสังเกตตุตะดีใจโอ้โอ้โอ้ปีนแล้วปีนถังแล้วนะคะตอนนี้
เอา เอามา
สนุกนะคะถูกใจเลยถูกใจน้องใบบุญมากเลยนะคะถูเพลงนะคะโอ้ <laughs> มาดูนะ
โอ้ยเนาะ
สุดยอดนะคะสุดยอดเลยนะคะ รับชมคลิปของเราแล้วก็อย่าลืมฝากติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งให้คลิปของเราด้วยนะคะเพื่อจะไม่พลาดคลิปสนุกๆของเรานะคะดูนะคะ ดูตะ แม่เหมยอยากจะไปกินอย่างเดียวเลยนะคะตื่นเช้ามา
มา โอ้ย นั่นก็จริงแม่แม่ อันนี้หัวมึงแบบไหนล่ะ หัวมึงปกติอันดีเนาะ
<laughs> ถูไม่ค่อยได้นะ โอ้ดูขาหลังโอ้ขาหลัง <laughs> ระวังขาหลังนะจ๊ะ
มา
นี่นักเลงขาหลังเหมือนกันนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้ว นี่ตอนนี้ อาบน้ำเสร็จแล้วนะจ๊ะแม่แม่จ๋าตอนนี้อาบน้ำแล้วนะคะเสร็จแล้วตอนนี้จะเดินกลับบ้านแล้วนะคะ มาดูกันว่าเจ๊เหมยกับน้องเบบุญของเราจะเดินมา แบบไหนนะคะจะเดินกลับบ้านเองหรือจะทำยังไงนะคะ มาแล้วนะคะเห็นแต่ไกลๆมาเลย โอ้มีการแวะด้วยนะคะมีการแวะด้วย ดูแม่บุญของเรานะคะไม่วิ่งมาตรงๆนะคะ ต้องอ้อมไปอ้อมมานะคะ
Ini yang bu jing chiêng này. Rồi mệt rồi. Ê, rồi mệt lah. เยอะ โอ้ยเนาะ นี่ก็ขอขอบคุณ FC ท่านครับในการติดตามรับชมนะครับ วันนี้ก็ขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับ